อัศจรรย์ความรู้กับพืชผักผลไม้ หามารับประทานได้ง่ายๆ การเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายยิ่งกว่าเดิม โดยเฉพาะการรับประทานพืชผักผลไม้ ที่สามารถช่วยบำรุงร่างกาย และสามารถช่วยดูแลสุขภาพโดยรวมได้แบบง่ายๆ ซึ่งถ้าหากคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดี ขอแนะนำพืชผักผลไม้เหล่านี้ ที่สามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณโดยรวมได้เป็นอย่างดี ไปรู้จักกันเลยค่ะ มะระจีน พืชสมุนไพรชนิดนี้มีประโยชน์มาก ในการช่วยดูแลสุขภาพ ซึ่งมีส่วนช่วยทางอ้อมในการสร้างภูมิคุ้มกันโรค และยังมีประโยชน์ในการช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวาน มีส่วนช่วยทางอ้อมในการลดน้ำตาลในเลือด พร้อมทั้งยังมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆ ใครที่ท้องผูก อย่าลืมหามารับประทานนะคะ นับได้ว่าเป็นพืชสมุนไพรที่ดีและมีประโยชน์มากๆ ที่ไม่ควรมองข้ามกันเลยทีเดียวค่ะ แตงโม ความโดดเด่นของแตงโม อันดับแรกเลยนั่นก็คือมีพลังงานต่ำค่ะ ถ้าหากคุณรับประทานแตงโม เป็นของว่างรองท้องระหว่างมื้ออาหาร ในปริมาณที่พอดี จะส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักได้นะคะ และยังสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณบำรุงสายตา เพราะในแตงโมมีวิตามินซีและวิตามินเอค่ะ สับปะรด สรรพคุณที่โดดเด่นของสับปะรดคือมีวิตามินซี ช่วยต้านหวัด ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงค่ะ สับปะรดช่วยย่อยอาหาร โดยเฉพาะอาหารจำพวกโปรตีนค่ะ และสำหรับใครที่มีอาการท้องผูก ก็อย่าลืมหาสับปะรดมารับประทานนะคะ ขนุน มีวิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตา ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลีย อาการเหนื่อยล้า ใครที่มีอาการเหล่านี้หามารับประทานด่วนจะได้หายเหนื่อย แถมยังมีวิตามินซีสูง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายได้อีกด้วยค่ะ กล้วยน้ำว้า เมื่อรับประทานกล้วยสุก จะมีสารเพคติน ที่สามารถเพิ่มกากใยให้กับร่างกาย เพื่อใช้ปรับสมดุลของระบบขับถ่ายให้ดียิ่งขึ้น ใครที่มีอาการท้องผูก รีบหากล้วยสุกมารับประทานด่วนๆเลยนะคะ และถ้าใครที่มีความเครียด นอนไม่หลับ ขอแนะนำให้รับประทานกล้วยสุกก่อนนอน รับรองได้เลยว่าคุณจะรู้สึกผ่อนคลาย นอนหลับสบายแน่นอนค่ะ เพราะกล้วยน้ำว้ามีซิปโตเฟน กรดอะมิโน ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างสารเซโรโทนิน คือสารแห่งความสุขนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ กับพืชผักสมุนไพร ที่หามารับประทานได้ง่ายๆ สามารถช่วยดูแลสุขภาพของคุณได้ค่ะ ถึงแม้ว่าพืชผักผลไม้สมุนไพรจะมีประโยชน์ แต่ถ้าหากรับประทานมากจนเกินความต้องการของร่างกาย ก็มีโทษนะคะ ฉะนั้นรับประทานให้พอดี และอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำ และพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง สุดท้ายนี้อย่าลืมกดแชร์สาระดีๆ ไปให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามสาระดีๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ